เที่ยววัดสระกำแพง ใหญ่ของใหญ่ อุ้ย หน้ากว้างน่าจะจักเมตรวะนี่ หน้ากว้างน่าจะ 8 เมตรเนาะ8 คูณ 8บ่เออ8 เมตร อุ้ยพี่น้องเอ้ย ของใหญ่ น่าจะกว้างจัก8 เมตรหรอปะ อย่างบ่อันนี้เนาะ เบิ่งคนกับของ <laughs> เบิ่งคนกับของ คนสมด สุดยอดแฮงสุดยอดแฮง นี่คือวัดสระกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย เบิ่งนกพิราบอยู่ในปากพญานาค
โอ้
เออ นกพิราบอยู่ในปากพญานาค ฝ่ามือ ฝ่ามือใหญ่ วัดสระกำแพง
เชิญชมดูก่อนค่ะ มีบงจ้าใบจ้า
กำแพงโบราณ ก้อนหนึ่งน่าจะเป็นตัน สิ่งปลูกสร้าง สมัยโบราณ นี่คือวัดสระกำแพง บรรยากาศ โบราณสถาน
แก้วหินปลูก กันมันเป็นแบบนี้ แบบ แถวเหนือคนละเม็ดแถวเหนือคนละ ที่ต้น
นี่คือ โบราณสถาน การเจาะรูในก้อนหินแต่ว่าบ่ได้เจาะลึก
มาบูรณะยังบ่ว่า